วัดแทบแตกคอหวยแห่ขอพรไอ้ไข่ ได้เลขไปลุ้นสมใจ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ กระแสไอ้ไข่นะคะ โด่งดังมากนะคะ ตอนนี้ทุกวัดแทบทุกวัดนะคะ มีจำหุ่นจำลองไอ้ไข่ไปตั้งไว้ที่ทุกวัดเลยนะคะ เพราะไอ้ไข่ขอได้ขอโดนนะคะ ใครขอก็ได้ ใครขอก็เฮงนะคะ นี่เลยนะคะ วันนี้เราเลยจะพาทุกท่านไปที่วัดโปรยฝนนะคะ ที่คลองสิบห้าปทุมธานีนะคะ ไปพบไอ้ไข่นะคะ บรรยากาศที่นี่คึกคักไม่แพ้ที่อื่นเลยนะคะ ประชาชนเข้ามากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภไอ้ไข่อย่างเนืองแน่นเช่นกันนะคะ นางชม้อยทรายสถิตอายุ เจ็ดสิบ ปี ชาวสระบุรีเปิดเผยว่าได้เดินทางมาจุดประทัด ห้าหมื่น นัดถวายแก้บนไอ้ไข่ที่วัดโปรยฝนแห่งนี้ เพราะก่อนหน้านี้นะคะ บนบานศาลกล่าว เเรื่องญาติที่เข้าผ่าตัดรักษาตัวเองที่โรงพยาบาลนะคะ ต่อมาอาการปลอดภัยแข็งแรงดี พร้อมกับได้มาขอโชคลาภที่ไอ้ไข่นะคะ แล้วก็ได้เลขมงคลจากปลายประทัดกลับไปเสี่ยงโชคนะคะ ปรากฏว่าได้โชคเฮงจริงๆนะคะ รับไปหลายหมื่นบาทนะคะ งวดนี้จึงมาแก้บนไอ้ไข่ที่วัดโปรยฝนอีกครั้งนะคะ ทางด้านนางสาวโชติกาการพงพันธ์นะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ ชาวคลองสามจังหวัดปทุมธานีนะคะ ได้เปิดเผยว่าทราบจากญาตินะคะว่าที่วัดโปรยฝนมีรูปปั้นไอ้ไข่จำลองนะคะ จึงเดินทางมาขอโชคลาภนะคะ แล้วก็ได้เลขมงคลนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าได้เลขมงคล สิบเอ็ด เลข สิบเอ็ด นะคะ จากวัดโปรยฝนไปเฉียงเสี่ยงโชคนะคะ แล้วครั้งงวดที่แล้วนี่นะคะ ก็ได้เฮงก็รับทรัพย์ไปจำนวนหนึ่งนะคะ ส่วนล่าสุดนะคะนี่เลยนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ คุณผู้ชายคนนี้นี่ค่ะ เขาไปขอโชคขอลาภที่วัดโปรยฝนขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่นะคะ นี่เลยนะคะ เลขหางประทัดนะคะ เขาโชว์ให้ดูนะคะ นี่คือ เจ็ดเก้า แล้วก็ แปดหกแปด นะคะ นี่เลยนะคะ เลขหางประทัดนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ทุกคนจะโดนนะคะ แต่ว่าทุกคนก็มีความเชื่อในใจนะคะ เขาบอกว่าทุกคนก็ได้ ทุกคนก็โดนนะนะคะ ก็ขอทุกท่านได้ ขอให้ทุกท่านโดนนะคะ ขอให้ไอ้ไข่ดลบันดาลให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ